วันนี้ประจวบเหมาะคดเคี้ยวเลี้ยวรถเข้ามาลาดพร้าว 122 แยก 14 มาเจอร้านนี้พอดีคุณผู้ชม มองเข้าไปเนี่ยจะมีสาวๆ น้องๆนี่ห่มผ้าคลุมหัวกันหมดเลย ตอนแรกก็ผมก็นึกว่าเอ๊ะร้านนี้นี่เขาเป็นอะไรกัน พอดูไปดูมามีป้ายฮาลาลคุณผู้ชม ร้านนี้เป็นบุฟเฟ่นะ บุฟเฟ่ฮาลาล 79 บาท กินไม่อั้น เพราะฉะนั้นเหมาะเลยกับอร่อยร้อยเดียว แต่ก่อนจะไปดูว่าร้านเป็นยังไง อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ กดให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้อร่อยร้อยเดียวฮาลาล 79 บาท ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ 2 ขวด 159 ส่งฟรีทั่วประเทศ ก่อนจะเข้าร้านนี่เขาจะมีป้ายนี้นะเป็นมุกตลกนะกินพรุ่งนี้รสชาติก็ไม่เหมือนเดิมครับเพราะเขาทำไม่เหมือนกันทุกวัน อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ <laughs> กินเถอะไม่เหมือนกันทุกวัน <laughs> เดี๋ยวเข้าไปคุยให้คุณแม่ เดี๋ยวเราไปชิมแน่นอนคุณผู้ชม 79 บาท กินได้ไม่อั้น แต่เป็นบุฟเฟ่ต์ฮาลาลด้วย
ใช่ค่ะฮาลาล
สวัสดีครับคุณแม่ชื่ออะไรฮะ
สวัสดีค่ะ โสภาค่ะ
โสภาเปิดนานยังครับ
เปิดได้ประมาณจะ6 เดือนแล้วค่ะ
จะ6 เดือนอะไรทำไมอยู่ดีๆ
ค่ะ
มาเปิดบุฟเฟ่ต์ฮาลาล
ก็คือแต่ก่อนขายอาหารอยู่แล้วค่ะแล้วตอนนี้ลูกสาวเขาอยากทำเพิ่มก็เลย
อ๋อ
กลับมาทำเป็นบุฟเฟ่ต์ คือตอนแรกว่าจะทำขนมจีนอย่างเดียวแต่ทีนี้มันไม่หลากหลายไม่ครบไม่จบในที่เดียว
อ๋อ ไม่ครบ ไม่จบ
แม่ก็เลยเอาทุกอย่าง
มารวมกันเลย
มารวมกันเลยแล้วให้ได้ราคานี้
อ๋อ คือเมื่อก่อนนี่ขายอาหารอยู่แล้วอ๋อเมื่อก่อนแม่เปิดเป็นร้านอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ เป็นอาหารตามสั่งค่ะ
อ๋อ อาหารน้ำซางปัจจุบันนี้เขาบอกว่ามีขนมจีน
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันหนึ่งต้องทำกี่แบ่งนะ
หกน้ำยาค่ะ
6 น้ำยามีอะไรบ้างฮะ
มีน้ำยาป่า น้ำยากะทิ น้ำเงี้ยวไตปลากะทิใต้ เขียวหวานค่ะ เขียวหวานไก่
ทั้งหมด 6อย่างเลยเหรอโอ้โห
ค่ะ
แล้วมีข้าวแกงด้วย ข้าวแกงทั้งวันหนึ่งลงกี่อย่างฮะเนี่ย
ก็ประมาณเต็มลายอะเต็มลายเนี่ยค่ะ ก็คือค่ะ16อย่างอะค่ะประมาณ
เต็มลายนี่ 16 อย่าง โอ้ข้าวแกง
16รวมผักนะคะ
รวมผัก
ค่ะ
เห็นข้างหน้าติดบอกอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ค่ะก๋วยเตี๋ยวเด็กๆเขาอยากอะไรให้มันแบบตลกตลกอะค่ะ
ข้างหน้าก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่
สมนั้นที่ผมผ่านมาเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่
อ๋อมีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่นะคุณผู้ชม มีทั้งขนมจีน มีทั้งข้าวแกงด้วย
ข้าวราดแกงมีขนมหวาน
มีขนมหวาน
ป๊อปคอร์นน้ำ refill ค่ะน้ำส
มีป๊อปคอร์นด้วย
ใช่ค่ะน้ำสมุนไพรน้ำอัดลม
refill
เหล็กค่ะรวม
น้ำรวมด้วยเหรอ
รวมจบในราคาเดียวเลยค่ะ
เฮ้ย ร้านอื่นเขาน้ำต่างหากนะ
ค่ะ
ร้านแม่รวมหมดเลย
รวมหมดเลยค่ะ
นี่ผมเห็นป้ายยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่ เด็กไม่เกิน100 เซนกินฟรีด้วย
ใช่ค่ะไม่เกิน 100เซน 100เซน
โอ้โห แล้วถ้าเด็กเดินเข้ามาเคยให้กินข้าวฟรีเลย
ก็ค่ะกินฟรีเลยมีอาหารให้กินด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีข้าวผัดมีไก่กระเทียมมีของจืดๆให้เด็กกินได้หมด
กินฟรีเลย โอ้ดีจังเลยเนี่ย
ค่ะ ก็คือทุกคนเข้ามาได้กินหมด
มีกำไรนะแม่นะ
ได้อยู่
ตอนนี้เราก็แบบคลิปเราเนี่ยอร่อยร้อยเดียวเราก็ไปถ่ายร้านแบบนี้เยอะมาก
ค่ะ
แต่ข้อเสียหนึ่งก็คือว่าร้านแบบนี้ถ้าไม่มีคนช่วยสนับสนุนเยอะๆจะอยู่ลำบาก
ใช่ค่ะ
ต้องมีคนมากินเยอะๆยิ่งกินเยอะๆเรายังพอมีกำไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม อ๋อเปิดกี่โมงอะฮะ
เที่ยงถึง3 ทุ่มอะค่ะ 3ค่ะ
เที่ยง ถึง3 ทุ่มมีหยุดวันไหนไหม
หยุดวันพฤหัสวันหนึ่งค่ะ
หยุดวันพฤหัสวันเดียวนะฮะแต่ที่นี่เขาบอกว่าเป็นฮาลาล
ค่ะ
100% เหรอ
100%ค่ะน้ำ
อ๋อ
อัดลมก็ยังฮาลาล
<laughs> น้ำเปล่าก็ฮาลาลคุณผู้ชมทุกอย่างเป็นฮาลาลหมดเลยทุกวันนี้ผมยังงงเลยน้ำเปล่าก็ยังติดโลโก้ฮาลาลด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะก็คือ ชาวมุสลิมกินได้ 100%
100% ทุกอย่างในร้านฮาลาลทั้งหมด
เพราะคุณแม่ก็เป็นมุสลิมอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับวางใจได้แล้วก็
ค่ะ
คนศาสนาอื่นก็มากินได้
ใช่ค่ะต้อนรับยินดีต้อนรับทุกศาสนาเลยค่ะ
นะฮะ บางคนนึกว่าอุ้ยถ้าเป็นมุสลิมเดี๋ยวก็จะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวแขกสลัดแขกอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะหลากหลายมาก
อ๋อ กินได้กี่ชั่วโมง
แล้วแต่เลยค่ะแล้วแต่คุณเลยคุณอิ่มไม่อั้นอะเอาเลยค่ะคุณอิ่มเมื่อไหร่
เอาให้อิ่ม
ค่ะ
อิ่มแล้วค่อยออกว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ค่ะ
อิ่มแล้วค่อยออกไม่อิ่มไม่ต้องออกไป
อิ่ม ใช่ไม่อิ่มอย่าออก
ไม่อิ่มอย่าออกนะคุณผู้ชมแวะมาได้ร้านอยู่ตรงไหนแม่
ค่ะ ซอยมหาดไทยนะคะ ลาดพร้าว122แยก 14
ครับ แยก14
ถ้ามาทางรามคำแหงก็รามคำแหง65แยก14เหมือนกันค่ะ
แยก14เหมือนกันเปิดตั้งแต่
ค่ะ เที่ยงถึง3 ทุ่มค่ะ
หยุดวัน
พฤหัสวันหนึ่งค่ะ
หนึ่งนะคุณผู้ชมผมบอกให้แล้วนะแวะมากินได้เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูดีกว่าโอ้โหขนมจีน
ค่ะ
จ่ายเหมือนคนอื่นเขา79 บาทใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วิธีการก็มาจ่ายเงินที่แม่ก่อน
ค่ะ
79 บาทแล้วเราก็รับถ้วย
ค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมฮะ1 ชุด
ใช่ค่ะ
แบบนี้1ชุดพร้อมช้อนส้อม แล้วเราก็ไปตักได้เลยกี่รอบก็ได้
ค่ะ กี่รอบก็ได้ค่ะ
โอ้ยดีจังเลยขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลุย เวลากินก็ไม่ยากคุณก็เอาถ้วยเนี่ยไปตักข้าวราดขนมจีนส่วนอันนี้คุณก็ไปใส่น้ำนะ บ้าเหรอไม่ใช่สิคุณต้องเอาจานไปใส่ขนมจีน ใครไปทำแบบนั้น นี่ ก็มีขนมจีน มี6แบบเลยน้ำเขาขอแนะนำสำหรับคนที่ไม่มีน้ำยาให้มาร้านนี้นะ น้ำยาเขาจะเยอะมาก มาได้เลยนี่ขนมจีนนี่เห็นไหมมีผัดวุ้นเส้น นี่ผัดวุ้นเส้นหน่อยนึง นี่ผัดบวบผัดบวบ ผัดบวบเห็นไหม โอ้แค่นี้ก็จะอิ่มละ ก็มีอะไรกันกะเพราก็มีข้าวผัดก็มี โอ้นี่ไก่ผัดผงกะหรี่ก็มีนี่มาตักน้ำแข็งตรงนี้ครับมีเป็นถังเลยตรงนี้ก็มีนมหวานด้วยนะแล้วนี่น้ำดื่มเลือกเอาเลย นะ อันนี้มีชาดำเก๊กฮวยน้ำส้มน้ำดื่มแล้วไม่ได้กินในแก้วเดียวที่อื่นนี่น้ำต่างหากนะที่นี่แบบน้ำ refill ได้ดีมากแล้วก็มีป๊อปคอร์นด้วยฮะ เฮ้ย โอ้ยถูกใจไว้โจ ร้านเนี้ยจุดเด่นก็คือเป็นมุสลิมไงคุณผู้ชมเรานำเสนอร้านแบบนี้มาหลายร้านแล้วที่เป็นบุฟเฟ่ต์แต่ว่าร้านนี้ข้อดีก็คือคนเป็นมุสลิมทานได้คนพุทธก็ทานได้คนคริสต์ก็ทานได้คือทานได้หลากหลายเลยปกติเราไปบางร้านเนี่ยมุสลิมจะทานไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็เลยนำเสนอจุดเด่นตรงนี้จุดเด่นอีกอันนึงก็คือร้านนี้มีป๊อปคอร์นที่เด่นกว่าร้านอื่นนะคือ1มีป๊อปคอร์นข้อ2ก็คือน้ำ refill ไม่อั้นที่อื่นอย่างน้ำต่างหากขวดละ10 บาท15 บาทน้ำอัดลมว่ากันไปที่นี่ดูสิเห็นไหม ชาดำเย็น refill ไม่อั้นเก๊กฮวย refill ไม่อั้นแล้วก็มีทั้งขนมจีนก๋วยเตี๋ยวไก่ข้าวแกงส่วนรสชาติเนี่ยมันก็คงจะทั่วไปคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเอาอิ่มก็พอแล้วผมกินเป็นตัวอย่างแล้วกัน ได้อยู่ ข้าวแกงก็ระดับนี้แหละใช่ไหมไม่ได้ขี้เหร่เลย สามารถรับประทานได้ ตามใจชอบ โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาที่อยู่หอพักแถวซอยมหาดไทยนี่น่าจะเยอะมากนะมาฝากท้องร้านนี้ได้คนทำงานคนใช้แรงงานนะฮะ อะไรต่างๆตื่นมาไม่มีอะไรกินมาร้านนี้เลยจุดหลักคือ เน้นอิ่ม ผลประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมเยอะผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะ1เน้นอิ่ม79 บาทกินเท่าไหร่ก็ได้2ผลประโยชน์เยอะมีทั้งขนมมีทั้งน้ำ มีทั้งของกินเล่นโอ้โหครบครันอ่ะมีทั้งขนมจีนมีทั้งข้าวแกงมีทั้ง ก๋วยเตี๋ยวไก่ เอาละ ชิมให้ดูเป็นตัวอย่าง ที่เหลือเป็นหน้าที่คุณผู้ชมนะแวะมา อยู่ซอยมหาดไทยง่ายๆเลยลาดพร้าว122แยก14ร้านนี้ชื่อว่าร้านขนมจีนบ้านเพื่อนบุฟเฟ่รวมน้ำ79 บาทฮาลาลด้วย เดี๋ยวไปติดติ๊กเกอร์ให้ ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ